โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ I am a Runner นะครับผมวันนี้ ก็6 โมง หน่อยๆนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม เข้าคอร์สออกวิ่งกันครับ วันนี้จะวิ่งไปไหนดี เดี๋ยวขอดูข้างนอกก่อนนะว่ารถติดหรือเปล่านะครับผม ซึ่งโดยปกติแล้วก็ เนี่ยครับ ถ้าโดยวันธรรมดานะ ที่ฝึกซ้อมธรรมดาครับ วิ่งปกติก็จะใช้วิ่งรองเท้าแตะครับ มันสะดวกดีนะครับ ไปกันครับ เราวิ่งมาถึง Imperial World สำโรงครับ จากพระโขนงนะ ก็ ประมาณ8 โลครับ วันนี้ใช้ความเร็วเยอะหน่อยเนาะ เหนื่อย โอ้ โอ้ ไม่เชื่อเหนื่อยมาก เนี่ยครับ อิมพีเรียลสำโรงถึงแล้ว ประมาณ วันนี้ GPS เพี้ยนว่ะ เมื่อวานยัง8 โลเลย วันนี้ ขาดไป200 เมตรครับ นะ ก็ เดี๋ยวจะ กลับครับ ไปแล้วครับ ตอนนี้15 กิโลนะครับ ก็ เป็นธรรมดา แล้วก็เป็นธรรมเนียมครับก็ กิโลสุดท้ายนะ ถ้าเรา cityrun เสร็จปุ๊บใช่ไหม เราก็จะ เดินเล่นๆเดินชมวิวครับ แต่ไม่หยุดนาฬิกานะ ขี้เกียจกด อยากได้ระยะ นะครับ ก็ แวะเซเว่นครับ ซื้อเป๊ปซี่ขวดหรือโค้กก็ได้แล้วก็น้ำเปล่าอีกขวดหนึ่งครับ คือ ปกติจะเป็นขวดเล็กแต่ว่า วันนี้ speed เยอะ ต้องบอกไว้ว่า มัน เท้ามันไปเองไม่ได้ตั้งใจ คือ เราอยากจะวิ่งไปแบบ เขาเรียกอะไรเท้าแบบ flow อ่ะแบบการกลิ้งเท้าไปเรื่อยๆอ่ะ แต่พอเรา ก้าวถี่ๆยิ่งขึ้น โอ้ย เบลอแป๊บซี่ มันก็ พอเราก้าวถี่ๆยิ่งขึ้น ความเร็วมันก็ยิ่งมา นึกไม่ออกเลยพอเหนื่อยๆแล้วพูดไม่ค่อยออก ก็ น่าจะได้16 โลประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้เคล็ดลับวันนี้ จริงๆไม่ใช่เคล็ดลับเลยเพราะว่าไม่ได้กินน้ำไม่ได้หิ้วเป้น้ำมาด้วยนะครับ ก็ เคล็ดลับวันนี้คือ9 ทีๆแล้วก็ทำเท้าให้มันโฟลว์กลิ้งๆไปเรื่อยๆทั้งที่ เป็นรองเท้าแตะนะครับ เนาะ ก็ กิโลสุดท้ายก็กินน้ำ คือ ไม่ผิดนะที่แบบว่า จะกินแบบว่ากินเป๊ปซี่ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันพอเราวิ่งเยอะใช่ไหมเราวิ่งในความเร็วที่ร่างกาย มันใช้ น้ำตาลใช้แป้ง ไปเยอะอ่ะเราก็ต้องเติมให้ทันนะครับผมอันนี้มันคือ หลักการกินในการวิ่งอยู่แล้วนะครับผมนะ ก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับกับ I am a Runner ครับไปดีกว่าจ้ะ